ของขวัญใหม่
อืม
ทำไมอ่ะ
เปล่าพี่
ก็มันคืออะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ ทุกคนส่งมาเลยทุกคนส่งมาเลย มันคืออะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ ลีโอนั่งเคาะกระป๋องเล่นเป็นเด็กเลยอ้าวเขายังเด็กอยู่ และแทนที่จะนอนรีบกลับบ้านไปนอนไม่นอนเหรอนางก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โหผมนอนผมจะตื่นไหมล่ะ ฮึบ
อืม ไม่ค่อยจะตื่นหลับลึก หลับลึกหลับไหล
ขอบคุณครับ
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยนะขอบพระคุณค่ะ
ลีโอ อ่ะฮะ เอากดผิด อะไรอะลีโอ บ้านอยู่ข้างทะเล ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่ บ้านอยู่ข้างป่ามันนะครับ
ทุกคนส่งของทุกคนขอยี่สิบสามคนค่ะขอยี่สิบสามคนค่ะ ทุกคนขอยี่สิบสามคนค่ะ
เราดูไลฟ์คู่กันนะครับวันนี้ครับ
ทุกคนขอยี่สิบสามคนค่ะ
โอ้ยโอ้ยผมอีกแปดคนครับอีกแปดคนครับพี่เหลือสิบวิแล้ว
รองเท้าติ๊กถูก จะเอาเปล่ามอลลี่จะเอาไปให้
เอาครับ
เอาตัวไหน
อีกห้าคนครับเอาเอาตัวข้างหลังพี่อะ
<laughs> อืม ทุกคนส่งของขวัญมา
พี่ใครเขาทำอะไรอะดังแป๊ะ
ขายให้ อะไรนะ
เลยอะ
อะไรนะ
ใครเขาทำอะไรดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ไม่มี
ใช่เหรอ
ไม่มีเลย นี่เหรอ
อ๋อนึกว่าพี่ทำอะไร
อีโออีบ้านี่นี่
อะไรพี่พี่มาด่าผมได้ไงเนี่ย
<laughs> ก็เธอบ้า หน้าเหมือนกันสุดๆปลาอร่อยมากขอบพระคุณค่ะ อ้าว อ้าว ไปละอาการหนักละ ลูกน้องฉันอาการหนักละ แล้วไม่มีอะไรอ่ะไม่มีเสียงอะไรเลยวิดีโอเนี่ย
หน้าคล้ายกันเลยครับ
ทำไมไม่มีเสียง
คนดูสองพันเก้าร้อยคนขอขอของขวัญนะครับพี่พี่ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
ให้เจ๊ปอเมาส์บอสหน่อยบอกว่าบอสไม่มาขายของเพราะว่าติดผู้ชายให้ช่วยซื้อหน่อยให้ช่วยแอดมินซื้อหน่อย
แถวไหนของพัทยาพัทยาใต้ครับอยู่พัทยาใต้
เดี๋ยวบอกพ่อก่อนดีกว่าว่าวันนี้จะไปหาลีโอ บอกพ่อ
ให้พ่อเขามานั่งไลฟ์สดดิ พี่
อะไร
เขามานั่งไลฟ์สดกับพี่อะ อ๋อไม่เห็นนี่เขาอุตส่าห์ส่งผีเสื้อให้
พ่อคะวันนี้หนูจะไปหาแฟนนะคะ รายงานพ่อก่อน สองทุ่มเจอกันโอเคป่ะ
โหมานานเกินพี่ผมหลับก่อนแล้วมั้งน่ะ
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง เฮ้ยรถไม่ล้างเพราะรถพรุ่งนี้ก็ต้องเอามาจอดไว้อยู่แล้ว
ดี
เก็บแค่ นั่นแหละพี่เดี๋ยวให้นิวช่วยแป๊บเดียว
อ่าทุ่มหนึ่งเดี๋ยวถึงเลย โอเค
หลับจริงเลยโอ้โหพี่มาดูผมไหมล่ะ
โอเคทุ่มหนึ่งโอเคโอเค จะได้ให้นางนอนไลฟ์เสร็จแล้วก็ไปนอนเลยโอเคป่ะ
ครับ
ก็นางไม่นอนกลางคืนทุกคนจะให้ดิฉันว่ายังไงอ่ะ ไม่ใช่ความผิดของดิฉัน
นอนสองทุ่มไม่เชื่อโอ้โหก็ผมยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานเลยพี่ยังไม่เชื่อได้ไงเนี่ย
โอ้ยชีวิต แต่เสื้อตัวนี้ไปแหละเท่ดี เดี๋ยวไปช่วยล้างรถเอาไหม
ไม่เป็นไรพี่
อ่ะทำไมอ่ะก็อยากช่วยอ่ะ
เดี๋ยวหนักกว่าเดิม
ใช่สิ ยุ่งไม่ได้เลยกับรถนั่นน่ะ
อุ้ยคนทำไมคนดูรถไวจัง
อย่าไปทำดูดเดิดอะไรนะเดี๋ยวมันบินนะ
ใส่หมึกใส่หมึก
โอ้ยที่ฉันขับตาหลับ หลับตาขับไปยังได้เลยบ้านแฟนเนี่ย
เอาหลับตามาขับมาดิพี่ ไม่ต้องเปิด จี พี เอส นะ
นักบ้องนักบ้องนักซกนักไม้ เดี๋ยวดู จี พี เอส ก่อน
โอ้ยเลอะเลย สอบถามครับ
สองชั่วโมงค่ะทุกคน
เหมือนรถ
สองชั่วโมง
นางจะกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ
ห้าโมงออกจากนี่ห้าโมง ตกลงนาฬิกาตรงหรือยัง
ตรงนะพี่แม่ผมตั้งให้แล้ว
สรุปมันไม่ตรงจริงเหรอเอ้ยปกติจากร้านเขาตั้งมามันควรจะตรงนะ
ขอขอของขวัญยี่ยี่สิบสี่คนครับพี่
นั่งอยู่ชนค่ะไม่ได้อยู่ระยอง ลีโอให้มาหนึ่งทุ่มเพราะอยากเจอเร็วๆไม่ใช่หรอค่ะนางจะนอน
อีกสิบสี่คนพี่ใช้นาฬิกาของอะไรครับ จีช็อคครับ
ไม่ใช่คาซิโก้คาซิโอไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วพี่
เรียกไม่ถูกสักอย่างเลย รองเท้าไนกี้ก็เรียกอาดิดาส
คืออะไรพี่ไนโก้
<laughs> คาซิโอ นะไม่รู้เรื่องค่ะทุกคน ส่งเข้าไลน์ให้หน่อยนะคลิปอ่ะ
ได้ทำงานอยู่คืออะไรอ่ะพี่ผมผมไม่ได้ทำงานนะผมเรียนอยู่ ระวัง ไม่พี่ ข้างบ้านข้างบ้านเขาเผาขยะพี่ ผมก็หันกล้องหลบๆอยู่ ควันเฮ้ยไม่ใช่ดิลมมันลอยมาทางเนี้ยควันมันเลยเข้ามา
กล้าเนาะกล้าเนาะข้างบ้านเผาขยะกล้าเนาะไม่ตื่น
เอ้า ผมพูดจริงๆพี่ผมหันกล้องให้ดูก็ได้แต่ไอ้นี่ แต่แบบเดี๋ยวโดน เชื่อจ้าเอาโอ้โหเห็นไหมพอผมพูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อผมอ่ะ ก็พี่ไม่ได้ยินเสียงไม้กวาดหรอกเขาก็กวาดกวาดเอาขยะเข้ากองไฟอยู่นะ
ใครเชื่อนางก็ตลกแล้วแหละ
เชื่อก็ได้ค่ะ เขินอยู่ไม่ถูกแล้ว คนแพรรี่หน้าใสมากค่ะใช้ครีมนะฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์
จ้าพ่อไม่ฟิลเตอร์ <laughs> พ่อหน้าสด พ่อสุดหล่อของพี่ <laughs> พ่อสุดหล่อพ่อสุดที่รักของพี่อืม กล่องอะไรอ่ะขอดูหน่อยสิ
ไม่รู้พี่ กล่องปลาหมึก
แล้วก็นั่งอยู่คนเดียวเลยอ่ะไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่พี่ผมเลิกไวสุดแล้ว
น่าสงสาร
กี่โมงแล้วอ่ะพี่
หืม
กี่โมงแล้วพี่
จะสี่โมงแล้ว
อุ้ยนิวจะเลิกเรียนแล้ว
กลับบ้านเลยนะ
ครับ
แล้วเจอกัน ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวถึง โอเคไหม
ครับ เอ้า กี่โมง
วันจันทร์เขาบอกว่าเขาเรียนแค่สองวิชา จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน
รองเท้าเบอร์อะไรสี่สองครับจริงพี่ ตอนบ่ายโฮมรูมไง
หึ
ตอนบ่ายโฮมรูมไงพี่
โฮมรูมคืออะไรวะ
ดิโอดื้อไหมครับไม่ดื้อครับ
ดื้อมากค่ะระดับสิบ
พี่เขาบอกว่าอยากเห็นพี่หน้าสดอะ
อืม มึงก็สดไปคนเดียวมึงสิ
พี่ด่าผมเหรอ
บอกมัน ด่าคนที่มันถาม
อืม
มันอยากสดให้มันสดไปคนเดียวมัน
ทำไมพี่ต้องทำทำไมพี่ต้องทำตึงด้วยอะ
มึงไม่ ฮะ
พี่ทำไมพี่ต้องทำตึงด้วย
อ่ะทำไมไม่ปกป้องแฟนล่ะมันคอมเมนต์แกล้งแฟนอ่ะ
ก็ปกป้องอยู่พี่
เออ ไม่ปกป้องแฟนนะปกป้องคนคอมเมนต์เหรอ นะ เป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า หรือเป็นแฟนคอนเทนต์
จริง จริงพี่
มาหลอกให้รักหรือเปล่า แล้วก็จากไปเหรอ
บอกตัวเองทำไมอะพี่
มาหลอกมาเล่นล้อเล่นกับความรู้สึกคนแก่เหรอ
อืม เอาแสดงว่าพี่ก็แก่แล้วอะดิ
มาหลอกให้รู้สึกดี
อืมเข้าตัวเองทั้งนั้น
ไม่จริงใจจริงจังอะไรสักอย่าง ทำแบบนี้มันถูกเหรอ คนแก่ก็มีหัวใจนะ
อืม
ใช่ทุกคน ดูดิดูหน้านางสิ ตาก็เจ้าชู้มาก คิ้วก็เจ้าชู้ ตาก็เจ้าชู้
อืม พี่ตัดสินคนภายนอกเหรอ นี่เหรอพี่จบจบเปรียญเก้าอะไรเนี่ยเขาคิดกันแบบนี้เหรอ
อีลีโอ เดี๋ยวจะโดนนะ อย่ามาหมิ่นมีดประเรียนเก้านะ
อืม
แรงมาก ใช่ทุกคนแรงมาก อย่ามาหมิ่นมิตรประเรียนเก้านะ เดี๋ยวจะโดนอาญา อะไรในกระเป๋าอะขอดูหน่อยสิ แฟนขอดูหน่อยได้ไหมอะไรอยู่ในกระเป๋า
ก็ไม่มีอะไรพี่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะมีขนมอ่ะ พวกบัตรนักเรียนมีปากกามีปากกาสามแท่งเอ้ยสามแท่ง
เออ
เออบัตรนักเรียน
นี่เอ้ยเดี๋ยวเห็นรหัส เห็นตัวเลข น้องน่ารักมากลีโอ เฮ้อ รู้จักน้อยไปแล้ว พวกหล่อนนะรู้จักแฟนฉันน้อยเกินไปแล้ว
ทำไมอะพี่
อ่า ไม่มีกระเป๋าใส่ปากกงปากกาเหมือนคนอื่นเขาเลย
ไม่พี่ผมไม่ได้เอากระเป๋ามา ผมมาแต่ตัวกับหัวใจ
อืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
อืม
โอ้ย
ต้องเอาให้อยู่หมัดนะคะ เดี๋ยวจะให้นางช่วยขาย ช่วยขายกาแฟค่ะ วันนี้ต้องทำงานบ้างแล้วไม่ไหวอ่ะ มอลลี่เดี๋ยวค่อยเอาไปให้นะ
โอ้โหพี่พี่โกหกคนดูแบบเนี้ย แล้วใครเขาจะซื้อกาแฟจากพี่เนี่ยแบบทำแบบเนี้ย
<laughs> เอาตัวเอาตัวมอลลี่ไหมเอ๊ะเอาตัวเอาตัวนี่ไหม
แมวพี่น่ากลัว แบ๊วเกิน
นี่ ตัวนี้นะ น่ารัก
อืม
อันนี้ไงมินเนี่ยนไงเอาไหม
เดี๋ยวไอ้ตัวดำๆอ่ะพี่ผมชอบสีดำ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้ดูนางจะเอาตัวนี้อ่ะ เดี๋ยว แล้วเวลาช่วยไล่ขายกาแฟก็ไม่ค่อยจะช่วย อันนี้ไหม
ไม่ใช่พี่ ดำดำม่วงม่วงๆอ่ะพี่
อันนี้มันแดง
เอาดำม่วงหาย
ดำม่วงเหรอดำม่วงก็ ตัวไหนวะ
ขอขอของขวัญสิบเอ็ดคนครับพี่ดอกดอกกุหลาบคนละดอกก็ได้ครับ
อันไหนวะมัน
สองพันเจ็ดร้อยคนครับ
มันเห็นจากตรงไหนวะลีโออะดำม่วงอันไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ที่ไม่ได้วางใส่ในตู้อ่ะพี่
ตัวเนี้ยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่พี่
ดำม่วง
โอ้ยขอบคุณครับพี่อีกอีกคนนึงครับ เฮ้ยไหนไหนไหนพี่ลองหันใหม่พี่ อุ้ยชินจังโอ้โหย
อ่ะให้เลือกเลยเจ้าชินจัง
อุ้ยไม่เอาพี่เกรงใจ
<laughs> ตัวนี้มา ตัวนี้ไงตัวม่วงอ่ะสีม่วงอ่ะ
อุ้ย น่ากลัวพี่มีฟันด้วย
ก็ตัวนี้ไงตัวอะไรนะโจ๊กเกอร์ไง
อืม
เอาตัวนี้ไหม เอาโจ๊กเกอร์ไปแล้วกันโอเค
ตัวไหนพี่
นี่ไง
เฮ้ยขอดูใหม่พี่ขอดูใหม่น่ากลัวตัวเนี้ยมีฟันอ่ะ
ไม่ใช่เวลานั้นมันต้องเปิดอันอยู่แล้วอ่ะแล้วก็มีนี้
ของขวัญคูณสามแล้วนะครับพี่พี่ส่งส่งเอ้ยเอ้ยตัวนี้พี่ตัวนี้ตัวนี้ เอ้ยโคตรเฟี้ยว
อีลีโอ
อะไรพี่
แพนด้าเลยนะ
ใช่พี่น่ารักดี
นี่ตัวนี้แพนด้า
ทำได้แล้วเหมือนพี่เลยไง เฮ้ยเหมือนพี่เลยอะ
อีลีโอ แต่ว่าตัวนี้เหมือนเธอสุด
โอ้โหพี่ ไม่ใช่เลย ขอบคุณครับขอบคุณอุ้มใจครับพี่พี่
ทุกคนนี่ลีโอ แล้วตอนนี้
ไม่พี่แพนด้าแพนด้า
โอ้
เออเออไม่ได้นะพี่พี่หลอกลวงผู้บริโภคนะ
ได้อยากได้ก็ให้ได้แต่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 เสียดายอยู่ นี่ข้าง ข้างหลังมีแอปเปิลลูกแอปเปิล เดี๋ยวไปซื้อใหม่เดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่ไม่เป็นไร ตัวนี้แปดเก้าพันน่ะเป็นหมื่น
ไหนไหนไหนพี่ไหนไหนไหนแพนด้ากดหนึ่งหน่อยพี่แพนด้ากดหนึ่งหน่อย
ตัวนี้มันน่ารัก มีมีอ่ะมีให้เลือกระหว่างแพนด้ากับกับเท็ดดี้ ที่มันเป็นขนปุยมันมีสองอัน
อุ้ย ไหนพี่ขอดูกว้างๆหน่อยพี่ อุ้ยหนึ่งเต็ม
อ่ะอัน อันนี้เป็นหมี
ไหนพี่หันหันหน่อย ปูแพนด้าน่ารักกว่าพี่ หมีหมีน่ารักอุ้ยแพนด้าพี่แพนด้าเยอะผม
อันนี้เป็นเท็ดเท็ดดี้ โอเคเอาแพนด้าก็ได้ให้แพนด้า
แต่ถ้าพี่ให้ผมเลือกนะแพนด้ากับไอตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ ก็ได้อยู่นะ
ต้องตื่นก่อน ตอนนี้ลีโอหลับไปหลายชั้นนะ ลีโอต้องตื่นก่อนเอาอันเดียว
หนึ่งหรือสองพี่อาหนึ่งหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสองพี่มาหน่อยพี่อันไหนเยอะสุดก็เอาอันนั้นแหละ
เดี๋ยวตั้งให้ดูคู่กัน
หนึ่งหนึ่งหรือสองพิมพ์มาเลยพี่
เดี๋ยวขอใหม่เดี๋ยวขอพี่หมอใหม่
แพนด้าแพนด้าคือตัวไหนมีแพนด้ากับหมีเหรอเอ้ยไม่ใช่ ใช่ใช่แพนด้ากับหมี อุ้ยหนึ่งเยอะกว่าเหรอ หนึ่งเยอะกว่าเหรอสองสองเอ้า หนึ่งหรือสองอ่ะ แต่ผมว่าแพนด้าน่ารักกว่านะผมชอบแพนด้า
เดี๋ยวตั้งให้ดูคู่กัน อ่ะ แต่แพนด้าลายมันจะชัดกว่านะ
หนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งสวยกว่า
มันดำกับขาว
โอ้โหหนึ่งโคตรเยอะอะพี่
แพนด้าเหรอ
ครับ
โอเค สองตัวไปเลยพวกหล่อนก็ต้องตื่นก่อนอย่าไปพิมพ์แบบนั้น
ดีพี่ดีดีพิมพ์พิมพ์แบบนั้นมาเยอะๆเลยพี่
โอ้โอ้ งานดีนะแพนด้าเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ ข้างหลังมีอันนี้ด้วย ข้างหลังมีมีลูกแอปเปิล
เหมือนเด็กเลยพี่อะ
อ่ะงั้นไม่ต้องเอา
เจ็บไหมเนี่ย หยอกพี่หยอกหยอกพูดเล่น
เดี๋ยวมันจะตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยซื้อให้ใหม่
พี่เดี๋ยวถ้าตัวเดียวถ้ามันมาอยู่ยืนอยู่ตัวเดียวมันก็จะเหงานะพี่มันไม่มี
มันจะสวยถ้ามันมันจะไปยืนอยู่หลายตัวมันจะแย่งซีนกันมันจะไม่สวย
คุยนะ เอามันเอามันก็ไม่มีเพื่อนคุยอะดิพี่มันก็จะเหงาอะดิ
เธอก็คุยกับมันไปสิ
ไม่เอาพี่ถ้ามันพูดได้ก็จะคุยอยู่
เธอก็คุยเป็นเพื่อนมันแต่แพนด้าสวยเอาแพนด้าไปแล้วกันจบ
แต่แต่พี่อย่าแอบเอากล้องมาติดนะ
<laughs> โอ้ย เหนื่อยอะทุกคนฉันมีแฟน
อย่าไปติดสายตานะพี่ผมเพิ่งไปดูทิชามา
อะไรนะ อะไรนะ
อย่าเอากล้องไปติดสายตานะ
มีอะไรให้ดูไม่น่าดูสักอย่างเลยในห้อง
<laughs>
นะ มีอะไรมีอะไรน่าดูบ้างถามหน่อย
มีทุกอย่างอะพี่
โอเคสรุปสรุปเอาตัวนี้ให้นางไปแล้วกันทุกคน
พี่อย่าทำอะไรไม่ดีกับตุ๊กตาตัวนี้นะ
ไปอยู่กับพ่อนะลูก ไปอยู่กับพ่อนะ ไปอยู่กับพ่อโอนะลูก รู้ทัน นางมึนทุกคน ใช่น่ารักไม่เป็นไรเดี๋ยวที่ฉันซื้อใหม่ มันเต็มบ้านแล้ว
โอ้พี่แต่ชินจังก็น่ารักอะ
อ่ะงั้นเอาชินจังได้นะ
ไม่ไม่เอาพี่เกรงใจ
<laughs> รู้ด้วยนะรู้เหรอว่าราคามันต่างกันอะ
ก็เห็นพี่โหยโหยโหยอยู่นั่นนะ
ทำไม
ไม่รู้พี่
หมูเด้งเมื่อคืนน่ารักมากใช่โดยเฉพาะตัวที่มันต่อยมวย
เหมือนพี่เลยเหมือนผมตรงไหน
เหมือนเธอ
เหมือนพี่อะ ก็พี่ลองเอามาข้างๆกับหน้าพี่ดูดิเป๊ะ
<laughs> นี่ทุกคนใครว่าเหมือนลีโอบ้างกดหนึ่ง
ว่าเหมือนพี่มากกว่า
ทุกคนใครว่าเหมือนลีโอกดหนึ่ง เดี๋ยวจะเก็บของ
พี่ตัวใหญ่แบบนั้นพี่หวังพี่ไม่กลัวบ้างเหรอ
กลัวอะไร
เผื่อเผื่อวันหนึ่งมันเดินได้ขึ้นมาพี่
โมมันน่ารักเธอเห็นมาเห็นตัวจริงมันก่อนเธอจะรักมันมากมันน่ารัก
ตัวใหญ่ๆอะ
ดูดิตัวนี้ตัวนี้น่ารัก
พี่ผมอยากเห็นที่มันมีหูอ่ะ
อะไร
ไอ้อะเขาเรียกอะไรนะลืมในตัวที่มันมีหูอ่ะ เออนี่แหละโอ้โหโคตรน่ากลัวพี่ถ้ามันเดินได้ถ้ามันถือมีดขึ้นมาพี่ทำไง
<laughs> ลีโอก็หลับลึกเนาะ
พี่ไม่เคยดูหนังเหรอ โอ้ยตัวเบลิ่มเลย
พันเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์จ้ะ มีคนบอกลีโอต้องตื่นใช่นางไม่ค่อยจะตื่น
ขอขอของขวัญสิบสามคนครับพี่ของขวัญสิบสามคนครับ อยู่เต็มเลย
อะไร
โหมีชินจังด้วย
ไหนนี่ไงชินจัง ก็เขาชอบชินจัง
อุ้ย เฮ้ยมีชิ้นยังทุเรียนด้วย
อันนี้ไม่แพ้อันนี้อันนี้เดี๋ยวสั่งให้ถ้าอยากได้เดี๋ยวสั่งใน TikTok
อีกสามคนครับพี่อีกสามคน
นี่ตัวนี้สวยนี่ที่รักนี่ตัวนี้ จริงจัง เวลามันโกหกแล้วจมูกมันก็จะโตขึ้นเหมือนเธอ
อืม ของขวัญคูณสามอยู่นะครับพี่พี่ของขวัญคูณสามอยู่นะครับ
อันนี้ก็ชินจัง
เฮ้ยผมชอบอะ
เนี่ยไปกดในตู้ดิ กดในตู้แต่เวลาที่เราไปเซ็นทรัลไปอันเนี้ยไปกดในตู้ อันละร้อยเอง เดี๋ยวพาไปกดตู้ ตู้ตามเซ็นทรัลตามทอร์มินอลอ่ะ หนูว่าลีโอหน้าเหมือนชินจังใช่ค่ะทุกคนคิ้วนางเหมือน มาบ้านดิฉันนางคงฮู้ฮาฮู้ฮ่าแน่เลยอ่ะ เหมือนอยู่ซุ้มไก่เลยเนาะเหมือนมันเป็นเด็กซุ้มไก่เนาะ
ไปจับต้มแล้วเนี่ยขันเนี่ยนะ
เหมือนกับเป็นเด็กซุ้มไก่
โอ้โหเห็นแล้วอยากกินแกงไก่เลย
ลีโอตื่นก่อน
โอ้ย แกงไก่ใต้น้ำ
สมองยังครบถ้วนไหมเนี่ยขอดูสมองหน่อยสิ ที่รัก
<laughs> ครับ
ยังทำงานครบถ้วนอยู่ไหม
ครบสามเอ้ย เท่าไหร่นะ สามเอ้ยสามสอง
สมองมีเท่าไหร่ยังไม่รู้จะบ้าตาย สมองมีกี่เซลล์คะนักเรียน
ไม่รู้พี่ ง่วงก็นอนพี่ไม่ไหวก็นอน พักก่อน
จะไปหาแฟนจบ
โอ้ย นิ้วเมื่อไหร่จะเลิก
คิดถึง คิดถึงแฟนน่ะ ไม่คิดถึงเขาเหรอ
คิดถึงครับ
เตรียมข้าวไว้ให้กินด้วยนะเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวด้วยหลังบ้าน
กินอะไรพี่
กินยำอยากกินยำอ่ะ
ได้พี่
ใช่กลางวันเสียงไก่กลางคืนเสียงจิ้งหรีด
อุ้ยห้าหกแล้ว พี่ผมไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปรับนิวพี่
โอเคแล้วกลับบ้านนะ
ครับ
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเจอกันโทรหาให้รับนะ
เดี๋ยวผมทักหานิวก่อน